สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน สำหรับมื้อนี้ เอฟ ซี ทุเรียนดงเป็ดกา มาพบพ้อกับ ทุเรียนดงเป็ดกา กับการได้รับสายฝนในช่วงฤดูฝนต้นฤดูฝนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ให้ปุ๋ยอินทรีย์ ให้ปุ๋ยอินทรีย์ไปก็ตามที่เห็นดังภาพครับพี่น้องเอ้ยทุเรียนร้อยเอ็ด ทุเรียนพนมไพรทุเรียนดงเป็ดกามันคืออยู่ตัวละพี่น้อง เบิ่งแน่ยอดสนั่นหวั่นไหว เป็นที่ นารุ่นอยู่ครับสำหรับ ทุเรียนดงเป็ดกา เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เช้านี้ กะ มาพบพ้อกันหลังจากที่ลงไปโคกหนองนา อีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อโคกหนองนาลาพินแคน สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากเฮ็ดโคกหนองนา มื้อนี้มากแล้วแล้วโคกหนองนากับพี่ละมาอยู่ที่สวนวนเกษตรพินแคน กับ เอฟ ซี ของทุเรียนดงเป็ดกา ก็ถือว่า ทุเรียน แปดเก้า เดือน หรือว่าเกือบครบปีแล้วเนาะเดือน สิงหาโอ้ยังไม่ทันหอดปีตัวเราพี่น้อง เราเข้าใจใน นิสัยใจคอของทุเรียนแล้วเราก็ สามารถปลูกให้รอดปลูกให้รอดก่อนนะครับปลูกให้รอดก่อน <laughs> แล้วก็เรื่องผลผลิตค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ทุเรียนรุ่น สองของบ่าวก้องพนมไพร หลังจากที่เพิ่นได้น้ำฝนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เพิ่นเพิ่นได้น้ำฝน เบิ่งแน่ครับ ก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจแต่ว่าหลายพื้นที่ อ่าที่ยูทูบเบอร์เพิ่นไปถ่าย ก็ได้ผลผลิตแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ทุเรียนยโสก็มีแล้วทุเรียนร้อยเอ็ดก็มีแล้วทั้งโพนทอง แต่ว่าบ่ทันได้เห็นแต่ทุเรียนพนมไพรสุวรรณภูมิมีแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เห็นแต่พนมไพรนี่หรือบ่าวก้องสิเป็นผู้ แรกแหกมานบ่ทุเรียนพนมไพร ทุเรียนดงเป็ดกา คันเกิด ได้ใหญ่มาก จังไดก็ต้องจดเป็น จี ไอ นี่แหละครับพี่น้องจังไดก็ต้องจดเป็น จี ไอ ดงเป็ดกาแน่นอนเพราะว่า เคยเห็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วว่า ระยะทางจากสวนทุเรียนไป ดงเป็ดกาก็ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าสวนหลายมื้อเด้อเด้อพามาเบิ่งต้นงามๆตัวนี้ก่อนนี่ นะครับจังไดกะ ฝาก เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาวอีสาน หรือว่าพี่น้องทุเรียนมือใหม่ ที่กำลัง ปลูกทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกทุเรียนอยาก ได้ผลผลิตเป็นหยังทุเรียนมันจังแพง ในหลายๆคลิปเขาเจ้าก็บอกไปแล้วมันเฮ็ดยากนะครับมันเฮ็ดยาก บ่เข้าใจคือว่าบ่ได้ บ่เข้าใจพฤติกรรมของทุเรียนมันกะ บ่สามารถที่จะปลูกให้รอดได้สำหรับเช้านี้ ก่อนที่จะเข้าไปไปเข้าห้องแอร์ วันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้องเกษตรกรวันหยุด ก็บ่ได้หยุดเนื่องจากว่ามันมีภารกิจเนาะ พาพี่น้องมาชมสวน ทุเรียนดงเป็ดกาเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนแต่ว่าก็ยังมี ก้านธูปอยู่นี่ก้านธูปลักษณะของก้านธูป ก็แล้วแต่เพิ่นละแล้วแต่นะครับเนาะ อันนี้ทุเรียนก็ แปดเก้า เดือนเกือบหนึ่งปี รุ่นสองนะครับ ก็ดูแล้ว มีแหงใจภาษาอีสานว่ามีแหง นะครับนะภาษาอื่นก็มีกำลังใจที่จะ พัฒนา มีกำลังใจที่จะปลูกนะครับ สำหรับพี่น้องที่ กำลังเป็นทุเรียนมือใหม่กะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวเฮ็ดจังไดล่ะมันแซ่บของมันแซ่บ แต่ว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งก็กินแค่แค่อิ่มนั่นล่ะพี่น้อง บ่กล้ากินหลายเพราะว่ามันเขาเอิ้นว่ามันจังไดล่ะมันฮ้อน มันมีฤทธิ์ฮ้อนกินแค่อิ่ม นี่ต้นนี่ ตื่นตาตื่นใจพี่น้อง กินแค่อิ่มอิ่มอิ่มเดียวก็เศร้าแล้วล่ะแต่ว่า ช่วงนี้ก็เห็นกระแสส่งนอกมาหลาย แต่ว่าสำหรับผู้ที่เขาเจ้ามีสวนใหญ่ สวนหลานอยู่ทางชุมพรเขาเจ้าก็เป็นลงทุเรียนส่งเมืองจีนนะครับ ก็ เฮ็ดได้ก็เลื่อมตาอาปากได้เนาะแต่ว่า ทุเรียนดงเป็ดกาของบ่าวก้องพนมไพรก็คือสิ เฮ็ดได้คือสิเลื่อมตาอาปากได้ดอก <laughs> เฮ็ดให้มันรอดก่อนเถอะเขาว่า แห่งมีคำย่อยเย้ยถากถางจาก เพื่อนฝูงอยู่ ว่า สิทารอเบิ่งสิทาซิมทุเรียนดงเป็ดกาว่าซั่นแพงปานใดก็สิซิมว่าซั่น หน่วยแรกเขาสิซื้อหมื่นหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเออเอา ให้มันฮู้กันว่าซั่นดอก เออ ผู้ที่กำลังเตรียมที่จะถล่มบ่าวก้องพนมไพร นะครับสำหรับมื้อนี้ ก่อนจะไป ปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจ ก็พามาเบิ่งสวนทุเรียน ภาคเช้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุเรียนดงเป็ดกานะครับ กะนี่ ได้น้ำได้น้ำฝนนะครับที่มี ไนโตรเจนสูงแล้วก็ ได้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเรื่องของแมลงก็ ค่อยมาจับมาเก็บกันไปนะครับตามแนวทางของเกษตรอินทรีย์เนาะพี่น้องนะโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ก็เรียกใบใบดาบกำลังออกนะครับใบหางปลาทู ใบดาบกำลังสีแท่งต่อไปก็จะเป็น ภาษาทุเรียนโอ้บ่ท่านได้เข้าใจมันเลยดอกเพสลาดใบเพสลาดคือใบแก่น้อยขึ้นมาจังหน่อย ตัวนี้คือ ใบดาบนี่หางปลาทูกำลังแทงออกมานะครับ ก็เช้านี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมเรื่องเล่าการพัฒนาทุเรียนดงเป็ดกา จังเรียนรู้ไปน้ำกันแบ่งปันความรู้ไปน้ำกันเด้อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ